เล่าเป็นแบบเรื่องเป็นราวแบบหนังเลยนะ อย่างมันเลย เอาละประเด็นอันนี้ตอนเนี้ยเรื่องที่สามเนี่ยคือพระเจ้าปเสนทิโกศลเนี่ย ท่านรบกับหลานท่าน
พระเจ้าศัตรู
ก็คือพระเจ้าอชาตศัตรูแต่ก็เป็นลูกเขยท่านด้วย
โอ้โห ในวงเขานะ อาศัยได้ว่า
แต่ว่าตอนนี้ยัง ก็คือมีอย่างนี้ พระเจ้าเนี่ยพิเศษพระเจ้าปเสนทิโกศลเนี่ย กับพระเจ้าพิมพิสารเนี่ย เขาได้น้องสาวของกันและกัน ไปเป็นเมียไปเป็นมาเป็นมเหสี ทีนี้ว่า พระเจ้าปเสนทิโกศลรู้ว่าหลานแกก็คือว่าพระเจ้าอชาตศัตรู ฆ่าพ่อพ่อไปขัง
ที่ถูก
แล้วพ่อตาย แล้วพ่อตายทีนี้ว่าพระเจ้าปเสนทิโกศลเนี่ยแกโมโห เมื่อก่อนเนี่ย ก่อนน้องสาวแกที่ว่ายกไปให้พระเจ้าพิมพิสารน่ะแกมอบกาสิกคามให้คือเป็นของขวัญในวันแต่งงานของน้องสาวนะครับของน้องสาวทีนี้รู้ว่าหลานคือพระเจ้าชาติศัตรูฆ่าพ่อยึดทรัพย์สมบัติเนี่ยแกจะยึดกาสิกคามคืน
หมู่บ้าน
กาสิกคามโทษสมณเณรเมืองกาสิกคามเป็นของดีมีค่าอยู่นั้นน่ะผ้ากาสีเคยได้ยินไหม
อ๋อ
ผ้ากาสีแล้วก็แจกจันของดีๆเป็นเมืองที่อุดมสมบูรณ์แกจะยึดคืนพระเจ้าชาติศัตรูไม่ยอม นะไม่ยอมมันก็ลบกันลบแพ้3 ครั้งอ่ะโอ้พระเจ้าปเสนโกศลขายขี้หน้าขายขี้หน้าแล้วชาวบ้านเขาก็พูดกันบอกโอ้ยพระเจ้าปเสนโกศล
แพ้
ไม่ได้เรื่องอ่ะแพ้เด็กไม่สิ้นกลิ่นน้ำนมเนี่ยโอ้โหแพ้หลานตัวเองเนี่ยเครียดแกก็ส่ง
ชาติศัตรูเป็นหลาน
แกก็ส่งสายลับไปแต่รับลองไปสืบดิไปสืบเขาพูดอะไรกันก็นำมาเล่าแล้วแกเครียดมากเดี๋ยวนั้นมีสายลับอยู่กลุ่มหนึ่งปลอมตัวไป ไปอย่างเชิงไปอย่างที่ไหนไปอย่างในวัด พระเชตวันน่ะ ทีนี้หลวงตาสององค์อ่ะแกเป็นกองนายทหารเก่า แกเป็นเสนาเก่าแต่แกเป็นนายพลเก่าก็คุยกันใช่ไหมแล้วกุฏิมันก็ไม่ได้กุฏิแบบนี้นะไม้มันก็ พูดกุฏิที่ก็ดังถึง5-6 กุฏิอ่ะไปแอบใต้ถุนบอกโอ้ยพระเจ้าปเสนโกศลของเราไม่ได้เรื่องนะ ถ้าเป็นผมปราบได้แล้วอีกองค์ก็บอกเอาแล้วท่านทำยังไงถ้าเป็นผมเนี่ย เป็นนายพลมาก่อนเนี่ยถ้าเป็นผมนะผมจะมีวิธีการก็คือว่าผมจะเอา กองทัพสองกองไปซุ่มอยู่ตรงระหว่างหุบเขาข้างล่างสองกองแล้วก็อีกกองหนึ่งก็ทำท่าทำทีไปรบ
เข้าที
ไปรบกับพระเจ้าอชาตศัตรูแล้วก็ทำทีแพ้อันนี้ทำทีแพ้ถอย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 มาเนี่ยในนามที่ว่าพระเจ้าอชาตศัตรูกับกองทัพเนี่ยอยากจะจับเฉลยแล้วก็เอาอาวุธพอถอยร่นมาถึงหุบเขาข้างผมก็ตลบข้างแค่นี้เอง
แพ้ จะไล่ตี เป็นวงกลมเลย
จับ แค่นี้ก็ชนะแล้ว โอ้โห
หลวงตาคุยให้ฟัง
สายลับ สายลับหูผึ่งเลย ได้การแล้ว พระท่านให้นายแล้ว ยิ่งไหนได้หลวงพ่อไม่รู้เรื่องอะไรเลยพ่อคุยกันไปบอกพระเจ้าอชาตศัตรูดีแล้วพรุ่งนี้ดำเนินการตามพระท่านว่า จับพระเจ้าอชาตศัตรูได้ทั้งเป็น พอจับได้ปุ๊บจะฆ่าหลานตัวเองอ่ะก็เป็นลูกของสาวใช่ไหมเป็นลูกของสาวจะฆ่ามันอ๋อขังไว้ในวัง
เป็นลุง
ทีนี้ หลานก็ทำลุงแสบดิ พระเจ้าปเสนทิโกศลมีลูกอ่ะ
เออ
มีลูกคนหนึ่งอ่ะก็เอาลูกลุงเป็นเมียอีกอ่ะอ้าวตกกันได้พลอยโจร เอาลูกพระเจ้าปเสนทิโกศลชื่ออะไรนางอะไร
อันนี้แหละว่า
วะอะไร
อัตสวะนะ
ไม่ใช่นี่มันมีอยู่เนี่ยพระเจ้าปเสนทิโกศลน่ะที่ว่า
ปวะ
นะครับธิดานะครับ
วาสภะหรือเปล่า
ไม่ใช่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 
คนคนพระอาจารย์ คนใช่ไหม
ไม่ใช่นี่มันมีอยู่เดี๋ยวแปลเรื่องเดี๋ยวแปลเรื่องต่อไปนะครับทีนี้จะฆ่าก็ไม่ฆ่าแล้วได้ลูกสาวพระเจ้าปเสนทิโกศลอ้าว กา แคว้นกาสีที่ว่ายึดได้ใช่ไหมเอ้าก็ยกให้เป็นของขวัญวันแต่งงานอีกให้ทั้งพี่ให้ทั้งหลาน
เออ
พระเจ้าปเสนทิโกศล นะครับแต่ตอนหลังพระเจ้าปเสนทิโกศลก็มาตก วิบากกรรมก็คือมาเจอพระเจ้าพิทูตภะใช่ไหม
ไปฆ่าเพื่อน
ยึดทรัพย์แล้วแกก็
เอาเมียไว้เอาเมียไว้ด้วย
วชิระกุมารีลูกสาวเขาอะชื่อ
อ๋อเหรอ แหม
เพชรน่ะ
ชื่อสายชื่อเพชร
ชื่อเพชรน่ะน้องเพชร
เพชรกับสายฟ้ามันถ้าสันกิจการดูเนี่ย
วชิระกุมารีนะครับ
ตอนนี้ เพชรเนี่ย
ทีนี้ว่าตอนหลังอ่ะ
นะครับ
ก็เป็นดองกันเลยใช่ไหมพอตอนหลังพระเจ้าวิทูตภะ
อืม
มายึดอำนาจแกท่านก็แก่อายุ80แล้วอ่ะคือไปจากเมืองสาวัตถีจะไปให้หลานคือพระเจ้าอชาตศัตรูช่วย
อืม
นะแก่ก็แก่นะ แก่ก็แก่ไปมา แล้วหนาวก็หนาวหิวก็หิวไปหลายวันไม่ได้กินข้าวอ่ะทีนี้ไปจะถึงเมืองแล้วเขาปิดตอนเย็นก็ปิดประตูเมืองไปนอนที่ศาลาไปนอนตายตรงนั้นแหละ ไปนอนตายตรงนั้นแหละพอตอนเช้ามาเอ้าวันนี้มันพระเจ้าปเสนทิโกศลเนี่ยพ่อตาของพระเจ้าอชาตศัตรูเนี่ยไปบอกโอ้ใช่แล้วก็จัดงานศพอะไรแล้วก็พระเจ้าวิทูตภะที่ว่ายึดอำนาจจากพ่อพระเจ้าเสนโกศลแล้วใช่ไหมไปบิณฑบาตฆ่า ล้างเผ่าพันธุ์เลยพอกลับมาก็มาโดนน้ำท่วมตายทั้งกองทัพทีนี้สบายเลยพระเจ้าอชาตศัตรู
ไม่ต้องลบด้วย
ไม่ต้องรบกับใครเลยไปยึดเมืองสาวัตถีได้ของตัวเองเพราะนั้นพระเจ้าอชาตศัตรูนะแผ่นดินกว้างใหญ่มหาศาลมากแล้วก็หลังพระเจ้าปณิพานไปตี
รวบหมดเลย
พวกชาวไผ่สาลี แคว้นไผ่สาลีอีก
ลิชวี
เจ้าลิชวีหมดโอ้โหยิ่งใหญ่มาก พระเจ้าอชาตศัตรูแต่ก็กงกรรมกงเกวียนแกฆ่าพ่อแกก็โดนพระเจ้าอภัยทัต
บาปเยอะ เออ
คือลูกแกยึดอำนาจอีกเหมือนกัน
สมน้ำ
ใช่มันก็ไปกงกรรมกงเกวียนนะครับอ้าวสามเณรแปลเรื่องมาร แปลได้
หิจะกล่าวโดยพิสดารสัตว์